อุ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
อันนี้กระโดดมาถึงอะไร
สมุทรสาคร
สมุทรสาครเลย เขาเรียกอะไรเนี่ย
อควาเรียม
อะไรเนี่ย ศูนย์สัตว์น้ำ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเด้อพี่น้อง อุ้ย มาเนี่ย มา พาไปไหนแล้วนั่น
ไปดูจุดชมวิว
อุ้ยเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อ มึงเนี่ย เอาย่า เข้าไปดูปลาก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้อง พยายามทำคลิปอยู่เนี่ย ว่าจะเอาคลิปหยังลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มือใหม่ก็หัดเฮ็ดหัดทำนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ดูดิ บ่ได้หยุดงานจักเทื่อ บ่ได้หยุดงานไปเที่ยวจักเทื่อ มาเร็ว เข้ามาข้างในเร็วๆ จ้ะ มาเด้อจ้ะ เข้ามาข้างในนำกันเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาทางในนำกันจ้ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวพาไปดูข้างในเลยนะคะ